รูปแบบที่ สาม ใช้กับหัวข้อเมนูดังต่อไปนี้ ข่าวประชาสัมพันธ์ ข่าวรับสมัครงานโอนย้าย ข่าวจัดซื้อจัดจ้าง ข่าวกิจกรรม ปฏิทินกิจกรรม ท่านสามารถเพิ่มข่าวใหม่ หรือแก้ไขข้อมูลจากข่าวที่มีอยู่แล้วได้ดังนี้ค่ะ สำหรับการเพิ่มข่าวใหม่ เลือกหัวข้อที่ท่านต้องการแก้ไข เช่น คลิกซ้ายที่หัวข้อข่าวประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์จะเข้าสู่หน้าข่าวประชาสัมพันธ์ คลิกซ้ายที่ปุ่มเครื่องมือแก้ไขดังรูป คลิกซ้ายที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล เพื่อทำการเพิ่มข่าวใหม่ ให้ท่านใส่ชื่อหัวข้อข่าวที่ท่านต้องการในช่องชื่อเมนู และหัวข้อข่าวประชาสัมพันธ์ดังรูป ท่านสามารถใส่รูปที่เกี่ยวข้องได้โดยการคลิกซ้ายที่ปุ่มแสดง และคลิกซ้ายที่ปุ่ม Browse เพื่อเลือกรูปภาพที่ท่านต้องการ หากไม่ต้องการใส่รูปภาพ ท่านสามารถข้ามไปยังขั้นตอนถัดไป ให้ท่านใส่ข้อมูลข่าวที่ท่านต้องการในช่องดังรูป และยังสามารถแนบไฟล์ที่เกี่ยวข้องได้ โดยมีวิธีการเหมือนการแก้ไขในรูปแบบที่หนึ่งที่ผ่านมาแล้ว คลิกซ้ายที่ปุ่มบันทึกและแสดงผล การแก้ไขข้อมูลจากข่าวที่มีอยู่แล้ว ที่หน้าข่าวประชาสัมพันธ์ คลิกซ้ายที่ข่าวที่ท่านต้องการแก้ไขดังรูป เมื่อเข้ามาที่หน้าข่าวประชาสัมพันธ์นั้นๆ ให้คลิกซ้ายที่รูปเครื่องมือแก้ไขดังรูป ท่านสามารถแก้ไขข้อมูลต่างๆ ตามที่ท่านต้องการ เมื่อแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกซ้ายที่ปุ่มบันทึกและแสดงผล จากรูปตัวอย่างท่านจะเห็นว่ามีข่าวเพิ่มมาใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ